สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมตาโยเรื่องเล่า วันนี้นะครับ บ้านเรื่องหลอนตอน 35 กลองอาถรรพ์ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ ฝากร้านค้าตาโยด้วยนะ เข้าเรื่องกันเลยครับ เป็นเรื่องเหลือเชื่อ ซึ่งชาวบ้านคลองตัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี นี่เขาทราบกันดี เรื่องนี้นะครับท่านผู้ฟัง ที่วัดคลองตันนะ มีศาลเจ้าอยู่หลังหนึ่ง มีอาถรรพ์สุดสะพรึง โดยยกว่าที่จะสร้างศาลเสร็จ ก็มีเหตุการณ์ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตไปเป็น10 รายแล้ว ที่สำคัญศาลแห่งนี้ได้สร้างขึ้น หลังจากชาวบ้านได้พบกลองโบราณลอยน้ำมา เมื่อพยายามจะนำกลองขึ้นจากน้ำ ก็พบเหตุมหัศจรรย์จนยากที่จะหาคำอธิบาย ภายในวัดคลองตันนะ เป็นที่ตั้งของศาลเสด็จแม่ทับทิม หรืออีกชื่อเรียกว่า จันแดง ในศาลแห่งนี้ทุกคนที่ได้มาเห็น จะต้องรู้สึกพิศวงไปตามๆกัน เนื่องจากในศาลเนี่ย มีกลองโบราณขนาดใหญ่ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่แล้ว ก็กลองโบราณใบอย่างนี้เอง เป็นที่มาของเรื่องราวลี้ลับ และอาถรรพ์ซึ่งชาวบ้านก็โจทย์ขานกันมาทุกวันนี้ ย้อนหลังไปเมื่อสักเกือบ10 ปี ที่ผ่านมา ชาวบ้านได้พบเห็นกล่องโบราณใบหนึ่ง มีสภาพเก่าแก่เขียวครึ้ม ไปด้วยตะไคร่น้ำลอยตามน้ำมา แล้วก็มาติดอยู่ที่หน้าวัดบ่อคู่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดคลองตาลแห่งนี้ เท่าไหร่นัก บรรดาชาวบ้านและพระในวัดบ่อคู่ ก็พยายามจะเอาเชือกรัดแล้ว ก็ลากจูงกลองใบนี้ให้ขึ้นจากน้ำ แต่ปรากฏว่าแม้จะใช้คนเป็น10 คน ก็ไม่สามารถจะนำกองใบนี้ขึ้นมาได้ และที่สำคัญบริเวณที่พบกลองโบราณอย่างนี้ เป็นจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุ รถตกน้ำทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงจุดจบไปด้วยกัน ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า อาถรรพ์โบราณกลองใบใหญ่ ซึ่งฝังตัวอยู่ใต้น้ำตรงบริเวณนี้ เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้มีคนขับรถตกไปในน้ำเสียชีวิตกัน ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ที่แน่ๆหลังจากที่ชาวบ้านใช้คน 11 คน พยายามผูกมัดและลากกลองใบนี้ ขึ้นบนบกกัน ยังไงก็ไม่อาจจะทำได้สำเร็จ จนกระทั่งชาวบ้าน ก็นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสวัดคลองตัน มาทำพิธีอัญเชิญ สามารถจะดึงกล่องโบราณใบนี้ขึ้นมาจากน้ำได้ ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านก็เลยนำกล่องโบราณใบนี้ ไปเก็บไว้ที่วัดคลองตัน หลังจากที่เอาไปไว้ที่วัดคลองตันแล้ว ปรากฏว่ามีปัญหาตามมาอีก มีทั้งกลุ่มชาวบ้านที่เห็นดีด้วย กับชาวบ้านที่คัดค้าน การนำกลองโบราณใบนี้ แต่เดิมทีอยู่ที่วัดหนองปลิง อำเภอวังทอง ทั้งยังอ้างว่าพระที่วัดนั้น ตั้งแต่ได้กลองใบนี้ไป ก็มีเรื่องกันเป็นประจำ จนถึงขนาดพระตีกันเอง จนในที่สุดก็ต้องโยนกลองอาถรรพ์ทิ้งไป กระทั่งโผล่มาให้เห็น บริเวณหน้าวัดบ่อคู่ ที่ว่านั้นไม่ได้เป็นสภาพนี้ หากแต่ว่ามีลักษณะเป็นท่อนไม้ แล้วก็มีหนังกลองขึง คล้ายกับเป็นของเก่าแก่ มีตะไคร่น้ำเกาะแน่น คิดว่าคงจะลอยน้ำมาไกล หรือไม่ก็ไปติดแช่อยู่ ตามคลองส่งน้ำ ตามบ่อตามคลอง ครั้นพอเจ้าอาวาสวัดคลองตัน นำขึ้นจากน้ำสำเร็จ ตอนนั้นก็นำไปตกแต่ง โดยปรับปรุงผิวใหม่ ซึ่งจะเดิมมีลักษณะคล้ายกับเป็นกล่องโบราณ แบบที่ใช้ออกรบ หรือไม่ก็เป็นกลองประจำหมู่บ้าน ที่ใช้ตีเวลามีเหตุการณ์ไม่ปกติ อาถรรพ์ยังเกี่ยวกับกลองโบราณใบนี้ ซึ่งชาวบ้านคลองตัน ไม่มีวันลืมไปได้ก็คือ ในปีเดียวกับที่พบกลองใบนี้ ครั้งแรกบริเวณวัดบ่อคู่ คือต้องเป็นช่วงของสองคลองตันกับคลองชลประทาน ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตเมื่อจุดจบด้วยเหตุนี้ จึงมีชาวบ้านที่ตื่นกลัว และคัดค้านไม่ให้นำกลองใบนี้ ไปไว้ในวัดบรรดาคณะกรรมการวัดคลองตัน ที่อายุกลางคน ก็พากันคัดค้าน เรื่องการนำกลองมาเก็บไว้ รวมถึงคัดค้านไม่ให้มีการสร้างศาลขึ้น แต่ต่อมาบรรดาคนที่คัดค้านเหล่านั้น ต่างก็มีอันเป็นไป บางคนก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งถือว่าเป็นอาถรรพ์ตรงกันข้าม หลังจากสร้างศาลนี้เสร็จสิ้น ชาวบ้านที่เขาไม่คัดค้านก็ไม่ได้เจอเรื่องร้ายๆอะไร ในทางกลับกัน กลับมีโชคลาภจนได้รับแต่สิ่งดีสิ่งดีในชีวิต แตกต่างกันอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวสำหรับที่มาของชื่อศาลเจ้าแม่ทับทิมจันแดงเนี่ย เกิดขึ้นหลังจากที่นำกองโบราณเอาไปไว้วัดคลองตันแล้ว ปรากฏว่ามีชาวบ้านหลายคนฝันตรงกัน ว่ามีผู้หญิงมาขออยู่ที่วัดแห่งนี้ แล้วผู้หญิงคนนั้นดูมันจะมีลูกแล้ว ด้วยในตอนแรกๆ ก็นำกลองโบราณสภาพคร่ำคร่านี้ไปไว้ที่ศาลาวัด แล้วก็เพิ่งมาสร้างศาลให้เมื่อ 3-4 ปีหลังนี่เอง ชาวบ้านจึงต่างเชื่อกันว่า เขาคงอยากจะมาอยู่กับท่านเจ้าอาวาสที่วัดคลองตัน จึงได้เลือกที่จะอยู่วัดนี้ ปัจจุบันก็มีคนเดินทางไปวัดคลองตัน เพื่อไปขอโชคลาภที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเป็นจำนวนมาก มีการถูกหวยรวยกันตามระเบียบ นี่คือเรื่องราวแปลก พิศวงโบราณในศาลเจ้าแม่ทับทิมจันแดง วัดคลองตัน จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเรื่องอาถรรพ์ใบนี้ ก็สามารถเดินทางไปชมกันได้เลยครับ ไปขอโชค ขอลาภ ขอหวยรวยเบอร์กันได้นะ ถ้าไม่ถูกก็อย่าไปโทษ เจ้าแม่กันนะท่านผู้ฟัง เป็นอย่างไรบ้างครับ เล่าให้ฟังในคอมเมนต์มาบ้างนะครับ ตาโยเรื่องเล่า อย่าลืม กดแจ้งเตือน กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง รอไว้เลยนะครับ ไม่พลาดได้ฟังแน่นอน
ไม่ต้องรักเต็มร้อยแต่
ขายยังไงอ่ะ ก็มึงเอาตังค์มากูก็ขายให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง ก็มึงเอาตังค์มาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ ก็รู้ว่า